นี่ละงานพระจิต เนาะ
อืมโอ้ยจอมข้อซอยเลยติห่ะ
บ่
บ่เป็นหยังบ่เคยเคยย่อจังซี่บ่
บ่เป็นหยังดอกบ่เป็นหยัง อืมเคยย่ออยู่ อืม
เดี๋ยวอีแม่เอาให้บัด
สบายดีสวัสดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคน มื้อนี้มาพบพ้อกับน้องคูนใจ Channel คือเก่าพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิไปหาแม่เฒ่าหนูพันธุ์ ซึ่งว่าเพิ่นอยู่บ้านนาเจียงเมืองนครปากเซแขวงจำปาสักเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งว่าเพิ่นเลี้ยงลูกพิการสองคนนั่นก็คืออ้ายซีและเอื้อยอ่าง มื้อนี้เฮาสิไปเยี่ยมยามถามข่าวเพิ่น เพราะว่าเฮาบ่ได้ไปหาเพิ่นสองสามมื้อแล้วเนาะพี่น้องเนาะ พิเศษมื้อนี้แม่น เฮาจะมีน้องนาและน้องเม ร่วมทาง มีแต่ว่าเฮาไปเจอกันอยู่เรือนแม่เฒ่าเด้อเฮาสิออกเดินทางเด้อเนาะพี่น้องเนาะ ไป โอ้ได้เสยเนาะ รถน้องนาซ้ายลุย <laughs> ให้ลงเบิ่งให้บ่ สิ่งวัดเดียวเด้อเด็ดขาดบิดบิดหนึ่งสองโอ้ อ้าวหลอดไปอีกล้านหนึ่งหายกว่าฟ้าแฝดพี่น้องเอ้ย อ่าเฮาก็มาฮอดจอดถึงเฮือนแม่เฒ่าแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งสภาพรถ น้องนาน้องมี่ <laughs> ว่าทางยากหลาย เฮามาฮอดแล้วมีแต่เฮาสิเข้าไป หาแม่เฒ่านำกันเนาะพี่น้องเนาะ
ให้
สบายดีแม่เฒ่า
ให้หยัง
สบายดี
เปล่านี่สบายดีสบาย
สบายดีเอ้ย เอ้ยอ่าง ไอ้สีสบายดีอ้าย
สบายดีแน่ลูก
<laughs> อ่ะ
แม่เบิ่ง แม่เบิ่งไอ้ขี้อู้มาหน้ามา
น้องแม่อันนั้นปูบ่วิธีเพิ่นใส่คือแบบน้องนาว่าอ่อนเด้อ
โดย
แม่ลูกมาอยู่กับคุณโด
เอาใส่อัน ปูแล้วก็เอาผ้าห้องเหนียวใส่แล้วเอาผ้าแพรใส่
แล้วลูกจะบอกวิธีแม่
เวลาเพิ่นเหนียวใส่แล้วก็เอาผ้าแพรเปลี่ยนออกเนาะ
แล้วลูกจะบอกวิธี
เอ้ยอ่าง เอ้ยอ่าง ดีใจบ่ได้เครื่องบนนอนใหม่
ดีใจดีใจ
เอ้
ผ้าเสื้อแบบนี้
สู้นะ
ผ้าเสื้อแบบนี้มันนั้นสามารถซักได้แม่
สู้สู้ สู้สู้
เอาออกก็ได้
<laughs>
สู้ๆมีเสื้อผ้าจะเด้อเจ๊น้อยสิเอาให้เด้อ
เอ้ยมี่จัดการแปลงบนนอนให้
แม่อันนี้เป็นปู่บอลเราแรงบอลเรานอนท่านน่ะบอลก้นเรา
โอ้
เอาผ้าแพรใส่เด้อน้องแม่เวลาเพิ่นเหี่ยวหั่นเปลี่ยนผ้าแพรออก
นอนบนป่า
อืมผ้าแพรตัวนั้นก็ได้
ก็ เพิ่นมีแต่เด้มีคนมาช่วย
โดย โอ้ให้มันจุบดีๆน้องเมย์ แต่ว่าเราเหี่ยวใส่น่ะเอาตัวนั้นใส่ก่อน
<coughs> เอาตัวผ้าตัวนี้ใส่ก่อน
เอาตัว
โอเคเอาปูตามน้องเมย์เด้อ
จะเฮ็ดจังได๋อ่ะ
นี่เอาตัวนี้ใส่
ใส่น้องพูดใส่
พับอีกวันหนึง
เวลาเพิ่นเหี่ยวใส่แล้วแม่ก็
นี่เออ
อยากจะได้เฮามีอันนี้อยู่ดิ
เปลี่ยนตัวนั้นออก
โอ้มีแพมเพิร์ส
แฟนเพิร์ดเด้
บัดมื้อจะบ่ได้ใส่แพมเพิร์สหั่นน่ะแม่เฒ่า
เออแม่นอยู่ดอก
อาศัยใส่ตัวนี้
บัดเพิ่นฮ้อนเฮาก็เอาออกเนาะ
อืมแม่เฒ่ามีแพมเพิร์สเนาะ
แฟนเพิร์ดกับข้าวว่านะอามาเนี่ยโอ้
บัดนี้แม่เฒ่ามีมีทุกวันบ่ แพมเพิร์สมีทุกวันบ่
พวกเพิ่นอืมข้าวดีให้แล้วเพิ่นเอามาช่วยให้แล้ว
โอ้อันนี้มาสวย
อันนั้น เขาเจ้าช่วยจะมาเขาบอกเพิ่นกินในที่ลูกน้ำน้ำอันเพิ่นมาช่วย <laughs> ดีละ
โอ้ยจอมพ่อซอยได้ติหะ
บ่
บ่เป็นหยังบ่เคยเคยย่อจังซี่บ่
เป็นหยังดอกเป็นอืมเคยย่ออยู่ อืม
เดี๋ยวอีแม่เอาให้บัดเวลาเพิ่นเหี่ยวใส่หั่น
โอ้ยแต่เพิ่นนอนใหม่เลยอืม อีต้นสาเฮา
ใส่แพมเพิร์สบ่
อืม เย็นเพิ่นเหี่ยว ขี้ข้านตกได้แม่ก็เมื่อยเนาะ
<laughs>
ตกจะจะพอห่มคู่มือหัว ตายแล้ว
แม่ก็เปลี่ยนเอา เดี๋ยวเปลี่ยนแพออกเวลาเพิ่นเหี่ยวใส่หั้นเด้
เออบ่ยากเนาะขนาดจังซี่ใส่แพมเพิร์ส
เปลี่ยนแพออก โดย มีแต่ว่าตัวนี้บ่ให้บ่ให้บ่ให้เอาออกเด้อแม่เด้อตัวผ้ายางนี่เด้ มันจั่งบ่สอดใส่เสื้อมันจั่งบ่เหม็นเพิ่น
เออเออ เออ บ่แม่นเด้อเนาะ
โดย แม่แพอีกอันหนึ่ง แม่ต้องจื่อว่าแพตัวใดตัวห้องเหี่ยวเพิ่น เอาตัวนี้ก็ได้ ให้เปลี่ยนกันกับของอัน สีเขียวคือกัน
เก็บผ้าเป็น เรียกเป็นแบบผ้า
อันนี้แม่เฒ่าใส่ยาหยังให้เพิ่น
แขนนี่
ข้าวเหนียวข้าวเจ้า ตอนไหนกินข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้าแม่
ข้าวเหนียวเนี่ยดูเขากินอยู่ข้าวเจ้านี่เป็นตอนแรกแม่ก็หุงเลยดิ
ไปอ่างปินมาเบิ่งหั่นเสือใหม่ค่ะ
หุงใส่หม้อ้
โอ
หม้อนี่ข้าวเหนียว
งามเว้ย สองนิ้วเนี่ย โอ้งามขนาด
เอ๊ะบ่ห่มแม่ใส่เพิ่นแม่ยาเพิ่นแมงวันแมง
โอ้ยเอา มาชมก็จะดีเลยเนี่ย จัก
เพิ่นฮ้อนบ่
ต้องคืนยังบ่ได้ห่ม
โอ้กำลังแอบนุ่งส่ง
บ่ได้นุ่งคู่มือเนี่ยดูเพิ่นนุ่งเองเพิ่นเนี่ยไผสินุ่งเพิ่น
หักซ้ำสิ
เฮ้
ซ้ำสินุ่งได้
เงินอันนั้นน่ะผู้ใจบุญเพิ่นฝากมาให้แม่เฒ่าไปซื้อหวากซื้อยาซื้อของส้มของหวานกินเด้อ
อ่า แห้งเด้อ ใส่จะ มีแห้ง
สาธุเด้อสาธุแทนผู้ใจบุญ
โรคไข้อืมเออใจบุญเพิ่น
บ๊ายบายน้องสิกลับเด้อเพราะว่ายังสิพาเขาจะไปโตอีกอยู่ไปเวียกอีกเด้อเด้อแม่เฒ่าเด้อร้านกลับเด้อบัดมื้อหน้าสิมาหาใหม่
อืม
สองสามมื้อเที่ยวมา
โอ้ยขอบใจหลายๆลูกหลานแม่เอ้ยมันเช้า
กลับเด้ออ่าง
มันเช้าแม่ก็ไปใส่บาตร
กลับก่อน
บ่ได้กินข้าว
บ๊ายบายสู้
อืม
สู้สู้สู้
<laughs> โอ้ยจะว่า